สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับผมผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เรามา ในท้องฟ้าที่แจ่มใสครับ โอเค วันเสาร์นะครับผมก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับผมตอนนี้บ่าย สี่โมงครึ่งนะครับผมก็ วิ่งดีกว่า วันนี้อาจจะวิ่งไกลสักนิดนึงด้วยเนาะแล้วก็วันนี้ติดค้างครับผมหลังจากที่ผมเคยบอกใช่ไหมว่าจะทดลองเจ้าเจล Jetdro ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะดูว่าเอ่อมัน boost ได้ดีแค่ไหนในสภาวะที่เรา สูญเสียเหงื่อสูญเสียน้ำสูญเสียพลังงานไป เดี๋ยวต้องขอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะต้องกินช่วงไหนอะไรยังไงในยามที่พลังงานเราไม่พอแล้วต้องเติมนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง กิโลเมตรที่ สามจุดห้า เนาะ สวนเบญจสิริครับ ขี้เกียจเข้าไปข้างในเพราะผมคิดว่า ทุกคนคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ถ้าใครมาแถบ พร้อมพงษ์สุขุมวิทอะไรประมาณอย่างนั้นนะเนาะ เดี๋ยวแวะหน่อยก็ได้ <laughs> เนี่ยครับผมสวนเบญจสิรินะ อยู่ตรงข้างๆ เอ็มโพเรียมนะครับ ก็จะมีวิ่ง รอบนอกนะครับผม จริงๆรอบไหนก็วิ่งได้นะ มีสนามเด็กเล่นนะครับผมนะ แล้วก็มีสนามบาส แล้วก็มีวอลเลย์บอลด้วยนะ มีสระ จะบอกว่า lake ได้ไหมเป็น lake ตรงกลาง ของสวนนะครับ มีฟิตเนสอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งแล้วกัน ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม หนึ่งรอบของสวนเบญจสิรินะครับผม เจ็ดร้อยเมตรครับ ในสวนเบญจสิริก็มี รอบในด้วยครับทุกคน นะ หรือว่าอยากจะ วิ่งตรงสนามหญ้าก็ ก็ได้นะครับ ถัดมาจากสวนเบญจสิรินะครับผมผมพาทุกท่านมาที่สวนเบญจกิติ ซึ่งที่นี่ทุกคนคงจะคุ้นเคยอยู่เพราะผมพามาวิ่งเยอะมากๆนะครับผมตรงนี้เป็น สวน เบญจกิตินะครับ ผมจะพาเข้าไปข้างในเฟสใหม่ที่ เขาทำกันสวยมาก คนเยอะมาก ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับทุกคนครับ สวนป่าเบญจกิติเฟสสองแล้วก็เฟสสามนะครับ โอ้คนเยอะมากครับผมต้อง หน้ากากกันนะ ตรงนี้พามาวิ่งบนสะพานนะ คนเยอะคนเยอะคนเยอะ เดี๋ยวเราวิ่งข้างล่างดีกว่าเนาะ คงจะขึ้นมาวิ่งรอบข้างบนเนี่ยแค่รอบเดียวนะ โอ้ยวิ่งไม่ถูกเลย คือตรงนี้ จะดูโล่งๆหน่อยนะคือแบบมันจะมาถึงทางด่วนแล้วครับเนี่ย ตรงทางด่วนเนาะ คือถ้ามันไม่มีคนมันก็โอเคนะ คือทางนี้มันก็จะไปเชื่อมกับ ทางเชื่อมที่จะไปสวนลุมพินีครับ เรากลับมาทางวิ่งหลักดีกว่า ข้างในคนเยอะมากนะครับเนี่ย ทางวิ่งหลักๆครับอยู่ด้านนอกนะ ไปต่อดีกว่า เนี่ยครับถึงเรียกว่าเป็นสวนป่าครับป่าในเมืองนะครับ เออ อย่างเงี้ยโอเค ร่มเย็นสบายครับ ครับแอบมีเทรลนิดๆนะ นะครับ คือ มาโผล่ด้านหลังของ โรงงานยาสูบนะครับผมที่เขาทุบทิ้งนะครับ เฮ้ยโอเคตรงนี้โอเค เย็นเย็นนี้ครับทุกคน เออผมว่าที่สวนป่าตรงนี้ครับผมมันมี ทางวิ่งหลากหลายดีครับ ถ้าแบบพวกแบบ เส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนครับโอ้โหดูดิ สวยไหม โอ้ ช่วง น่าจะปีกขวาของสวนครับผมเนี่ย แนะนำมาวิ่งได้ครับ เนี่ยครับโอ้สวยเลย พาชมซะหน่อยนะ ช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีครับ เออเขาออกแบบเป็นแบบว่าพุ่มๆเนินๆตรงกลางสระบัวครับทุกคน ดูดิ เจ๋งว่ะ เนาะ โอ้ โอเค ไปต่อนะครับผมตอนนี้วิ่งได้เก้ากิโลแล้วครับ เก้ากิโลจากคอนโดนะ เฮ้ยผมชอบอ่ะตรงเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นชาน เป็นชานยื่นออกไปให้ถ่ายรูปนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูดีกว่านะแล้วข้างล่างก็มีที่นั่งพักผ่อน เฮ้ยจัดได้ว่าโอเคเลยนะแบบ คือตรงนู้นนะครับผม มันมันก็ไกลจากทางเข้าอยู่พอสมควรครับ เนาะ เดี๋ยวเรา พาไปครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปทุกที่นะครับผมเท่าที่จะไปได้นะเนี่ยครับผมมันเป็น ชานยื่นออกไปครับผมให้ถ่ายรูป เฮ้ยสวยว่ะดูดิเฮ้ยโหดูดิ ฮะ โอ้สวยสวยนะครับ ตรงนี้ นะ โอเคครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ในกิโลเมตรที่เก้านะครับผมแน่นอนว่าวันนี้ อยากจะมา แทรกสักนิดนึงนะครับผมเขาส่งมาให้ทานนะครับผมเจลเติมพลังงาน Jetdro ดูแล้วกันนะว่าผลไม้รวมนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะลองชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วพอเติมปุ๊บมันสามารถบูสต์พลังงานเรา พอที่จะวิ่งกลับ บ้านเราได้ไหมนะครับ Jetdro ตัวนี้นะครับผมให้พลังงานหนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่นะครับผมซองหนึ่งมี หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะครับผม คือรสชาติ ผลไม้รวมเนี่ยนะครับผม คือ ถามว่ารสชาติเป็นยังไงใช่ไหมกินได้ครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองแล้วกันแต่ว่าประสิทธิภาพของมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูครับผมว่าแม่งบูสต์เร็วแค่ไหนนะครับผมนะ ตอนนี้ผมพลังงานผมหมดแล้วครับ ไป โอเคครับ ใครจะบอกว่าผมเวอร์ก็ ก็เวอร์จริงๆอ่ะทำไมรู้สึกว่าเวลาพอเวลา เวลากินเข้าไปปุ๊บครับผมเจ้า Jetdro เนี่ยนะ สองนาทีเองครับผม รู้สึก โอเคอ่ะ เฮ้ยวิ่งได้ boost เร็วมาก boost เร็วมากจริงครับทุกคนครับ เออ เฮ้ยแปลกว่ะ เฮ้ยแปลกจริงว่ะ boost เร็วมาก นะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับผมอาจจะได้พักด้วยแล้วก็ ใช้เวลาจากกินแค่สองนาทีเองครับ วิ่งได้สบายๆเลย รสชาติอาจจะเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะ แต่เรื่องประสิทธิภาพนี่โอ้โหเจ๋งว่ะ รอบหนึ่งของ สวนป่าเบญจกิตตินะครับผมก็สองกิโลเมตรครับอีก ร้อยสองร้อยเมตรประมาณนั้นนะครับผมเอาแบบ บวกลบแล้วกันเนาะบวกลบร้อยสองร้อยเมตรนะครับสิบสามโลครึ่งครับ ก็ จะกลับบ้านแล้วแหละนะครับกลับมา วิ่งใน สวนเบญจกิตติครับ คือ ต้องบอกว่าที่เนี่ย ไม่รู้จะซ้อมเทรลซ้อมเนินที่ไหนนะผมก็จะมาซ้อมที่นี่ครับ เนินเล็กๆเนินใหญ่ก็เอาหมดนะครับผมหลบลากมงลากไม้แต่ว่าตอนนี้หิวน้ำมากเพราะว่าสิบสี่โลที่ผ่านมานะตอนนี้ ไม่ได้กินน้ำเลยกินกินเจลแล้วต้องกินน้ำครับผมให้มันลื่นคอไหลไปเลยเนาะด้วยความที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดกำลังกระหน่ำประเทศเราอย่างหนักเลยนะครับผมนะก็เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยง ความประมาทของเราด้วยนะครับผมคืออ่ะโอเคยอมรับเวลาวิ่งอ่ะผมก็ต้องใส่แมสนะครับผมแต่แต่ต้องต้องบอกว่า เวลาวิ่งไกลๆอะครับผมอย่างวันนี้วิ่งไกลอยู่พอสมควรนะ ร่างกายเรา เอาออกซิเจน เข้าออกไม่ทันครับผม เหมือนจะเป็นลมวิงเวียนตรงตรงนี้นะครับต้องก็ต้องแบบว่า ต้องเปิดหน้ากากออกมาบ้างครับอืม ต้องสูดอากาศบ้างครับทุกคนไม่งั้นก็เป็นลมครับอืมนะครับก็ฝากตรงตรงนี้ไปด้วย อันตรายก็อันตรายนะครับผมแต่ ก็ต้องรักษา เขาเรียกอะไรฟังเสียงร่างกายตัวเองด้วยแล้วกันนะครับเนาะ เนี่ยครับกินเจลแล้วฝืดคอครับเออเป็นทุกยี่ห้อเลยนะถ้าแบบว่าถ้ากินเจลแล้วมันต้องฝืดคอเนี่ยนะครับก็ ง่ายๆเลยนะครับถ้า Cityrun นะครับทุกคน สูตรสูตรผมนะครับสปอนเซอร์สปอนเซอร์หนึ่งขวดแล้วก็น้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดครับ แค่นี้แหละมาพลังมาครับผมเดี๋ยววิ่งต่อได้ครับโอเคผมนำทุกคนมาอยู่ในกิโลที่สิบเก้าแล้วนะครับผมก็ อีกหนึ่งกิโลจะถึงบ้านแล้วแหละนะครับก็เป็นเจลซองสุดท้ายครับผมของ Jetdro นะรสส้มนะครับผมมาดูกันว่ารสชาติมันจะแตกต่างกับรสผลไม้รวมกันมากแค่ไหนกันนะครับผมว่าซองเขาทำฉีกง่ายดีคือแบบเป็นแง่งตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ฉีกพรึดมาเลยนะเอามาลองดูรสส้มกันกันก่อนนะครับของของ Jetdro นะครับ อืมกินง่ายกว่าผลไม้รวมเออจริงๆนะครับถ้ากินรสผลไม้รวมแล้วจะแบบ สายแอลกอฮอล์อ่ะแต่ว่าถ้ากินรสส้มเนี่ยมันคือส้มแบบแนวรสส้มที่แบบเป็นส้มต่างประเทศอ่ะทุกคน เออมัน เอกลักษณ์ของเขายังมีอยู่แต่ว่ารสส้มเป็นรสที่ผมคิดว่า กินง่ายกินง่าย กินง่ายกว่ารสผลผลไม้รวมนะครับผมถ้ารสผลไม้รวมเนี่ยสายแอลกอฮอล์จะชอบซึ่งจริงๆแล้วผมชอบ ผลไม้รวมมากกว่านะเพราะว่ามันเป็นสายแอลกอฮอล์แต่ว่าถ้าบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยผมว่ารสส้มน่าจะโอเคกว่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นส่วนจะ boost เร็ว boost ช้าผมบอกแล้วว่า boost เร็วโคตรนะครับผมอันเนี้ย ถ้าจะให้ดีแต่เจลแม่งฝืดคอไว้ทุกคน กินปุ๊บก็เตรียมน้ำตามเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นบทเรียนนะครับผมเหลือน้ำไว้ก๊อกสุดท้ายหลังกินเจลนะครับผมนะ โอ้ยชื่นใจ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับพา FC ทุกคนนะครับผม FC ของ I am a Runner ทุกคนนะครับผมพาไปเที่ยวสวนป่าเบญจกิตินะครับผมนะสวยสวยงามมาก ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกนี่สวยมาก แต่ว่าเผอิญไม่ได้ถ่ายเพราะว่าต้องรีบกลับมาคอนโดนะครับผมเดี๋ยวเมียด่าเนาะ <laughs> ยี่สิบกิโลพอดีครับอ่านะครับยี่สิบกิโลพอดีครับ ทุกคนวันนี้ long run เหนื่อยชิบหายไม่ได้ไม่ได้ซ้อม long run นานมากแล้วนะครับผมแล้วก็เจ็บด้วยแหละเออพอเจ็บปุ๊บก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้วิ่งวิ่งที่แบบห้าโลสิบโลอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผมไม่เคยได้วิ่งยี่สิบโลเลยนี่ครั้งแรก ก็ต้องเจียมตัวนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ I am a Runner กันด้วยครับขอบคุณครับ